สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ เมื่อนี้ส พาโชคสิพาพี่พาน้องไปพบกับแม่ไร่ศรีบุญเรื่องครับ ซึ่งเป็น ร่างเทียมของปู่ชีปะขาวครับเมื่อนี้เพิ่นทำพิธีขอโชคขอลาภครับ จากปู่ชีปะขาว มีการร่ำถวายแก้บนครับเอาพี่น้องก็ตามส พาโชคมาครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าแม่ไร่ศรีบุญเรื่องเมื่อนี้เพิ่นสิได้ตัวใดครับ ตามส พาโชคมาครับ
แต่ฟ้อนนำบ่ได้ ข้าจำศีลภาวนา เห็นแต่ปู่ชีปะขาว ฟ้อนนำลูกนำหลาน
ปูมวนกบเลย
ม่วนคักขนาด มื้อนี้เพิ่นยอมลดละศีล มื้อนี้ลูกหลาน ได้มาแก้บน นะสิเปิดโชคเปิดลาภให้ลูกให้หลานเด้อ คิดในทางสิ่งใดให้สำเร็จลุล่วง เตมาสุกายสะอนามากุตยสะเตอุกรยสมาอัตนาอิติเอเตมิมาอชิยตา ทุกสิ่งทุกอย่าง ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดี ลูกหลานได้มาถวายเครื่องบายศรีผลหมากหลากไม้ให้กับผู้เจ้ายา องค์เทพไทยเทวา เจ้าป่าเจ้าเขา ได้รับ เครื่องสังเวยนำลูกนำหลานมามื้อนี้ แม่ลูกหลาน
เว้ย
สิมามื้อนี้ ยาก็มีสิทธิ์ เปิดทรัพย์เปิดบารมีอิ่มอกอิ่มใจ ที่ลูกหลานได้เครื่องสังเวยมาถวายปู่เจ้ายา ปู่ย่าเจ้าป่าเจ้าเขาก็ได้ลงมารับแล้วเด้อ เปิดโชคเปิดลาภให้ลูกให้หลานแล้ว ต่อไปนี้สิบ่มีแนวข้องแนวคาดอก
จะสิมีโชคว่า
ได้มาสาม
มี
บัดนี้
ตัวก็บ่ได้จังเสียยา
โชคไง
จะคล้อง
เอ้ย
นั่นละมันมีแนวค่ะ
จะขาเด้อบัดเนี้ย
เฮ้ยอย่าให้มันขาเด้อ
ได้มาเด็ดเด็ดก็บ่เอา
ได้ตรงๆเลย
แมน เมื่อกี้เห็นก็โหบ่ก็ยังบ่ได้ บ่ล่าง
ย้อนมันมีแนว
สาม
บ่บน
ค่ะ
ตัวก็ได้ตลอดครึ่งแต่
ลูกหลานได้มา
อย่ามีอันขาเด้อเนี่ยปัดออกไป
ได้มาแต่ครึ่งปีพุ่นนะสามตัวนะแต่บ่ได้
ลูกหลานได้มาแก่แล้ว บาดนี้สิมีแต่โชคแต่ชัยเด้อบาดนี้เด้อ
มันบ่จักเอา จ้าจ้า
สาธุ
เฮ็ดหยังก็สิร่ำสิรวย
จ้า
คิดในทางสิ่งใดก็สิ
สาธุ
ให้ได้มาทำบุญด้วย
สำเร็จ และกิจการการงานก็สิ
จ้ะ
บ่มีทรัพย์ก็บ่
เจริญรุ่งเรือง
ได้ก็ได้ก็ไป
จ้ะ
ต่อไปนี้
บ่ได้
สาธุ
ทรัพย์บารมีสิหลั่งไหลเข้ามาเทมา
จ้า
สาธุ
ย่าขอเปิดทรัพย์บารมีให้ลูกให้หลานเตสมาอุกยสะเตอุกรยสะมาอติยสะอติเนอนามาอากรยสะอาอุเอสะอตอุตระมาอเตเยสินิอาเตเยเตเอเสอาตบะตะอายสะเตสาธุสาธุสาธุ
สาธุ
สาธุ
ขอให้ลูกให้หลาน จงมีทรัพย์เปิดทรัพย์ใต้เมืองบาดาลให้ลูกให้หลานจงร่ำจงรวย
ให้ลูกนี้ลูกขึ้นเลย
สา
มื้อนี้ได้เอาหมอลองมาลำถวายเจ้าปู่เจ้าย่า
มีทรัพย์มียาหาร
จ้ะ
ปู่ย่ามวนคักขนาด
อืม
บ่โซกไปได้ก็พากันมาครับ
ถ้าบ่ค่าเข้าพรรษา
ปูยา
ย่าก็สิม่วนนำอยู่
ห้ามาข้อฮีน้องมาซอยกันเอาบ่มีเงินไล่นะ
แต่นี่ข้าเข้าพรรษา บัดนี้ละลูกหลานสิมีโชคมี
สาธุ
จ้า
ลาภผู้ว่ามาก็ให้ได้มีโชคนำกัน
ผู้มาผู้บ่มาก็
จ้ามาก็ฝาก
เด้อ
ให้ได้เด้
มา
ขอได้มี
อ
จ้า
ทรัพย์บารมีนำกัน
ออก
จ้ะ
ลูกหลานมามื้อนี้ทรัพย์เบียก็บ่มีหยังหลายดอก
จ้ะ
ย่าก็เห็นอกเห็นใจอยู่แต่ขอให้เฮา
จ้ะ
ซื้อบ่ซื้อก็ให้ปู่ให้ย่าเบิ่ง
ได้มา ฮอดปู่ฮอด
บ่มีก็ใจ
เอา
ย่า
เฮิ่งเอา
ก็ดีใจหลาย
ไกลไปได้ก็ไป
ย่าดีใจนำลูกนำหลานหลายเด้อ
เออ
แต่ก็ขอ
ไก่ไปใดก็
ที่ได้มามื้อ
กันนะ
ซื้อ
นี้
ดีใจจะได้ก็ขอเนาะ
เปิดทรัพย์เปิดบารมี
ได้รางวัลที่ห้านำยานะ
องค์บารมีปู่ศรีสุโธเพิ่นมีหลายช่วงนี้เข้าพรรษา
อืมสาธุ
จ้าสาธุ
เพิ่นบำเพ็ญเพียรภาวนา
เขาอัดไล่ๆเด้
เพิ่นยังบ่ทันให้โชคลาภลูกหลานดอกช่วงนี้เพิ่
เขาสับไล่ๆเด้
พอทราบตัวคือเก่า
นมอบให้ปู่ชีปะขาว ปู่ชีปะขาวคงสิให้ลูกให้หลานแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
ค่ะ เลขตัวเก่าปีกายนี้บ่นี่นะคือเฮา
อืม อืมอืม
541นะ
อืม
สาธุให้ได้เถอะให้ได้มาไหว้
ปู่ชีปะขาวให้โชคลาภลูกหลานแล้ว
ปูมาไหว้ยา
อืมค่ะ
บาดนี้ย่าได้ลงมาสนทนาธรรมกับลูกกับหลาน
อืม
ให้ลูกหลานเปิดทรัพย์เปิดบารมีให้อยู่ดีมีแห้งคิดในทางสิ่งใดให้สำเร็จลุล่วง
สาธุ
เปิดทรัพย์บารมีมา มามะมามาทรัพย์บารมีอัตตะอีสานามากุรยสาเต เอหิเอหิยาสนามาอายาสาเตอากาเอหิยาสนามากุรยสาอุตานามาอัตหิสาติ สาธุสาธุสาธุ
สาธ
สาธุสาธุ
ุ
ให้ลูกให้หลาน โชคร่ำรวยหมดสิมาก็ให้ ได้โชคเงินล้านเงินแสน ได้แล้ว
สาธุ
เป็นคนดีมีเมตตาเป็นคน ทำบุญทำทานมาดีตลอด
สาธุ
บุญกุศลของลูกของหลาน สิได้มีมาเรื่อยๆแต่มันมีแนวมาบัง
ได้มาตลอด
จ้ามีแนวมาบัง
งวดบางหนึ่งน่ะลูกหลาน
ตามตัวเขางาเมื่อกี้นะ
ถ้ามาบวงสรวงก่อนนั้นแล้วลูกสิได้เงินแสน
จำบ่รู้จักเนาะจนฮอดมือแล้วมันว่าบ่ได้มันไก่
ใส่ได้ที
เป็นบ่ก่อนมื้อนี้ก็มืดเลย
ลูกสาวปู่ศรีสุโธ ได้นั่งเบิ่งแล้วว่าลูกหลานเคยได้นำบุญนำยาไว้ บาดนี้ยาบ่ให้มีแนวขัดแนวคาเด้อ
ก็ว่าได้หาน้อยบ่ไล่
ให้ลูกให้หลาน
อืม
นะบ่หากันมานะ
ได้ให้โชคลาภมั่งมีสีสุข
ได้ซ้ำพูดละ3-400
สาธุ
เท่าใดเฮาก็มาเฮ็ดเฮาก็สิได้มีโชคใหญ่
เออ ได้เบิดนี้เบิดสิ้นแต่ที่นี้เฮาแก่อยู่300,000เดี๋ยวนี้นะ บ่มีเงินให้เฮาแก่ยาได้ไปกินดิไป
เดี๋ยวสิมา
โอ้ย มาของกูกันเนี่ย โอ้ยเด้น้องโอ้ยเด้น้องใช้ยืนห้องน้ำตาน้องไหลลังโอ้ขันแตกลำเสาเจ้าสั่งจำจากที่จำอยู่ห้องร้องแดดพยาแสไหลลังสักคำลงใจใจคนแพ้คนแน่ไว้เป็นแผลรกเราคงสุขมีแต่เจ้าใจเจ้าสู่วันหอดมือนั่นคงจะหวนสุขสมบังเสียงลอยล้อมมาต่อยงานนางรอง ที่มองน้ำตาไหลหยดที่มองเรารดน้ำสั่งให้เธอส่วนเรายืนเซ่อมองเมื่อส่วนเรายืนเซ่อมองเมื่อจะใจระเมอเพ้อบังคำพันนอนพันเพื่อละเมอน้ำเจ้าคำแต่ละคำปวดละมันเป็นแป้วบ่หายอันโจกลายลงวางจังแต่ที่มีไผมามองสองแนมใจบางนั่งได้ล่าได้ล่าที่เมื่ออย่างนี้พอมีทั้งขี่แก่คนแพ้จังผมตัดขัดลมละลุดลวงลงเดได้ยินแล้วห้องส่องดูเขาจืน ยืนมองน้ำที่ไหลผ่านก็เหมือนกาวานเหมือนกันไปโสธรก่อนไม่ใช่ไหลโสธรก่อนเคยใช้ไหลเหตุไหนเปลี่ยนไปวกวนคนจะละอย่างที่เขาผ่านเป็นหูนงกลางก็บอกว่าสน นี่แหละรักของคนจนฟ้าไม่ประดนเหมือนคนเขา รวย ยาวพี่น้องยาว ให้คนแพ้คือแพ้แตกเวินให้คนแพ้คือแพ้แตกเวินก็วนขาดคนน้ำล้นพันกายเจ็บปวดให้ใจพี่นักหนาเจ็บปวดให้ใจพี่นักหนาวันวิวาได้สองอีดังของบุกปีดังของแต่ความกลุ่ม อ่ะเงาจัดไปเรื่อยๆเลย เม็ดเล่เม็ดเล่ลำเพลินในตรงนี้เด้อพี่น้องเด้อ อ่ะถ้าอื่นอวยพรต่อจากเจริญพร เจอพี่น้องเจอมวน โอ้ยได้นางโอ้ยได้นางเสียงมันห้องหัวเสียวกันมวนเสียงมันห้องหัวเสียวกันมวนกระบฏขึ้นขึ้นงานเจ้าแต่งดองเห็นแต่น้องเขาคู่เพียงกันแต่ตะมันทั้งรักให้ลงเพียงนี้สุดที่มันในสัมพันธ์น้องกันในสายนั้นทรงอยู่ผู้ชูเจ้ามังมีส่วนว่าพี่สุดที่ทรมานทางประหารหัวใจละหนาวในทุนเราเพียงเขาเบาคำขวนห้องจังพระจะบังข่าวว่างงานห่างนี้แต่ว่าพี่ละยินดีทนเห็นสติแนวห้องจะไปห้องใจไว้เลยมาให้มาเหลือใจคงคืนตื่นจากไอ้พ่อนให้ส่งไปขอจะได้ฝากตรงถึงนั่งพระเป็นท่านพระเจ้าถูกพี่ชายลงบาง สุขเด็ดล้นบางเมื่อรักนางสมดังใจ จงสดใสกับรักใหม่เธอเอ้ยมีเสียงสะอื้นจะผู้ที่ฟังมาสามเชยตกเป็นฉันเลยแอบมาร้องรำพันเอ้าสุด จะบรรลุไม่เท่านั้นผูกคอตอบแทนโอ้หนอแฟนคงสุขแสนดุดดื่มรู้ไหมหนอว่าคนเก่าที่เจ้านั้นลืม แอบมาจนซึมส่งเสียงสะอื้นแทนคำชัยโยเอ้าฟังเขาโห่ว่ามาเยอะวันไหน เหมือนคำเย้ยว่าตัวเรานั้นไม่มีค่า หยดน้ำสังทีเขาหลังให้กลับมาพี่ขอเอาน้ำตาแทนน้ำสังหลังให้นาง โอ้โอ้ โอ้โอ้ จงเป็นสุขเถิดเอ้ยจงเป็นสุขเถิดนาง อ่ะอาจารย์เข้าไปเรื่อยๆครับผมมักเงียบเขาแต่เราไปมักเงียบเขา บ่ผิดศีลดอกเนาะเมื่อนี้ขอมวนเด้ออาจารย์เด้อ ในวัดในว่าก็บ่ว่าดังเด้อ เมื่อนี้ลูกหลานจากมวนกับปู่กับย่า
นี่แหละครับท่านผู้ชมคือตัวเลขแนวทางจากแม่ไรศรีบุญเรืองครับ514กับ22ด้วยครับเด้อพี่น้องเอาไปวิเคราะห์ครับผิดถูกก็อย่าว่ากันครับทางช่องให้ไว้เป็นแนวทางเท่านั้นครับก็ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับที่เข้ามารับชมรับฟังครับสำหรับงวดนี้ให้พี่ให้น้องเฮาโชคดีทุกผู้ทุกคนเลยครับเด้อขอให้ร่ำรวยๆเฮงๆครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ